สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูการ กลึงเก็บผิว MC nylon นะครับ ตัวนี้กลึงเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ มีดก็จะเป็นมีดขาวนะครับ ใช้รอบช้าๆครับ อยู่ที่เก้าสิบรอบต่อนาที รอบเร็วไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะพันคอ ตัวนี้ก็จะไปเอาไปเป็นทำเป็นบูชขับ สายพานครับ ไปสวมอัดกับมอเตอร์ เก็บผิวนอกเสร็จก็จะ คว้านข้างใน
วางไว้เลยตั้งนี่นะ วางนะ เก็บวางไว้ นี่ ห้ามมาสูบปากนะ กี่เล่นกี่
ครับประมาณนี้แล้วครับ
ถูกไหม